สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงคะสบายดีกันไหม วันนี้แม่จะนำมาเสนอเรื่องอะไรติดตามมานะคะ หน้าฝนนี่ฝนก็ตกทุกวันเลย ลงสวนไม่ได้ก็นั่งอยู่แต่ในบ้านนะคะ ทำนู่นทำนี่ไปนะ มองไปนอกหน้าต่างก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะ ต้นไม้ใบหญ้าไกลๆนะ แล้วก็ยังมีอีก จุดสนใจอีกชนิดหนึ่งก็คือพวกสิงสาราสัตว์นะที่เข้ามาอยู่ในสวนนะ โดยเฉพาะนกนะ มีมากมายหลายชนิดเลยนะ ตั้งแต่เราปลูกต้นไม้จนกลายเป็นสวนป่านะ ก็จะมีนกนานาชนิดเข้ามาอาศัยอยู่บ้างนะ มาเกาะมากินอาหารแล้วก็บินผ่านไปบ้างนะ วันนี้แม่ก็เลยจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับนกชนิดหนึ่งในหลายๆชนิดที่มาอาศัยอยู่ในสวนของเรานะคะ นกชนิดนี้เป็นแขกประจำของเราเลยนะ เขามีความสวยสดงดงามมาก ขนก็สวยนะ นกชนิดนี้ก็คือนกกระเต็นอกขาวนะ นกกระเต็นอกขาวตัวนี้นะคะ เอ่อ มาอาศัยอยู่นานละนะ ผลัดกันมาบางทีก็พา พาลูกนะ พาตัวเมียมาอยู่นะคะ บางทีก็มา เอ่อ แพร่พันธุ์ที่นี่นะคะ มีหลายตัวทีเดียวที่เห็นนะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้รู้จักกับนกกระเต็นอกขาวนะ เป็น Kingfisher ชนิดหนึ่งนะ เป็น เอ่อ นกที่นักล่าปลานะ เขาเรียก Kingfisher ในประเทศไทยเราเนี่ยมีนกกระเต็นหลายสายพันธุ์นะคะ สิบกว่าสายพันธุ์ได้นะ เขาเป็นนกที่น่าสนใจนะ ลำตัวเขาลักษณะเขาขนาดเล็ก ลำตัวป้อมๆ หัวใหญ่ คอและหางสั้น ปากแบนข้างๆนะ แล้วปากสีแดงสด หัวหลังและท้องเนี่ยมีสีน้ำตาลแดงเข้มนะ ตัดกับคอนะ และอกที่เป็นสีขาว ปีกหางนี่จะคลุมลำตัวเป็นสีฟ้าอมเขียวสดใสมาก เราพบได้ตามแหล่งน้ำทั่วๆไปนะคะ กินสัตว์น้ำต่างๆเป็นอาหาร เวลาเขาล่าเหยื่อเนี่ย ก็มักจะเกาะตามตอไม้หรือสายไฟแล้วก็บินโฉบจับด้วยปากนะ หน้าตาเขาน่ารักดีนะ รับมาเป็นแขกประจำที่บ้านเลยนะ ความสามารถพิเศษของนกกระเต็นเนี่ยก็คือการหากินด้วยวิธีการพุ่งลงไปในน้ำด้วยความเร็วและแรงนะ นักวิชาการนักปักษีวิทยาเนี่ยศึกษาพบว่ามันมีความเร็วถึง หนึ่งส่วนห้าสิบ วินาทีนะ ส่วนใหญ่ มีสีสวยสะดุดตานะ บินคล่องแคล่ว บินไปบินมาคล่องแคล่วมากนะ มักพบในแหล่งน้ำแล้วก็ที่ชุ่มน้ำต่างๆนะ การล่าเหยื่อนี่เขาจะยืนอยู่นิ่งๆเป็นเวลานานนะ แล้วก็ล่าเหยื่อในช่วงเช้าจนถึงสายๆแล้วก็ช่วงบ่าย ที่แม่เห็นนะ เอ่อ บางทีเนี่ยประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยเขาจะมาเกาะให้เห็นละนะ ชอบหันหลังให้แสงอาทิตย์นะเวลาเขาล่าเหยื่อ เพื่อจะได้เหยื่อจะได้ไม่มองเห็นเขานะ แล้วก็ยังมีอีกชนิดหนึ่งที่นอกจากจะเกาะกิ่งไม้แล้วก็ล่าเหยื่อนะ ยังมีอีกชนิดที่บินกลางอากาศแล้วก็พุ่งลงไปจับปลานะ อย่างเช่น นกกระเต็นปักหลักนะ โหพุ่งที่บ้านนี่นานๆจะเห็นทีหนึ่งนะ เขามักจะมาอยู่แถวริมแม่น้ำนะ นกกระเต็นนี้ปกติจะอยู่ตัวเดียวนะ ไม่ ไม่ชอบเป็นฝูงนะ ยกเว้นฤดูผสมพันธุ์เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวพาราสีพาคู่มานะ สักคู่สองคู่ แต่ไม่เคยเห็นบินมาเป็นหมู่นะ เห็นมาก็มาตัวเดียวนะ กระเต็นที่พบในประเทศไทยนะก็มีกว่าสิบชนิดนะ ชนิดที่มีความสวยงามที่เราในสวนเราพบก็นี่แหละ คือนกกระเต็นอกขาว แล้วก็นกกระเต็นปักหลัก นานๆจะเห็น เห็นนกกระเต็นอกขาวนี่เป็นแขกประจำนะ แต่วันที่อากาศดีแล้วก็จะเห็นเขา จะเห็นขนเขาสีฟ้าๆมาเกาะตามต้นไม้นี่จะเห็นแล้วก็เสียงร้องมาก่อนเลยนะ เกาะแล้วก็ทำหน้าทำตานะ หัวกระดกนะ หางปีกท้ายหางเนี่ยกระดกกระดกนะ ตลกดีนะ บางทีก็มาเกาะกิ่งไม้นั่งหลับก็มีนะ เสียงร้องนี่เขาจะร้องดังมาก แต่ถ้าเพิ่งเพิ่งเป็นลูกนกก็จะเสียงเหมือนลูกนกอะจิ๊บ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 นะ ประโยชน์ของการดูนกเนี่ยนะ มันก็สร้างความเพลิดเพลินให้เราดีเหมือนกันนะคะ แนะนำให้คนที่สนใจนะ ปลูกต้นไม้เถอะ ปลูกกันเยอะๆ เดี๋ยวนกก็มาให้เรามองเห็นบ่อยมากเลย เมื่อก่อนมาใหม่ๆนี่ไม่ ไม่เคยเห็นเขานะ เดี๋ยวนี้พอมีสวนป่าเนี่ยโห เห็นนกแปลกๆเยอะมากเลยนะคะ แล้วนกเนี่ยมันมีประโยชน์นะ นอกจากให้ความเพลิดเพลินแล้วมันยังช่วยจับแมลงนะ บางชนิดให้เราด้วยนะ หลายๆชนิดที่มาช่วยจับแมลงนะ อืม บางทีก็เห็นคราบหนอนอยู่ในปาก นอกนั้นก็ยังมีประโยชน์ในการช่วยแพร่พันธุ์ไม้ด้วยนะ นกตัวเล็กๆนี่ชอบกินพริกก็กินพริกจากสวนอื่น หรือมะละกอจากสวนอื่นก็มา อ่า มาถ่ายมาปล่อยเมล็ดในสวนเรานี่เราไม่ต้องปลูกเลยนะ มันขึ้นเองเลย อย่างพริกขี้หนูสวน หรือว่าฝรั่งขี้นกนะ มะละกอเนี่ยไม่เคยปลูกเลย นะมันมา ถ่ายแล้วก็ งอกเอง นะ นี่คือประโยชน์ของนกนะตัวผู้และตัวเมียของนกกระเต็นนี่สีขนเขาจะคล้ายๆกันแยกไม่ออกนะไม่เหมือนนกชนิดอื่นที่สังเกตได้ว่าถ้าเป็นนกตัวผู้นี่ขนจะสวย สวยกว่านกตัวเมียแต่นกกระเต็นนี่ขนเขานะสวยทั้งสองเพศนะเลยแยกไม่ค่อยออกนี่คือความ สวยงามของนกกระเต็นนะคะแม่ก็พามาดู ฤดูที่เขาผสมพันธุ์กันเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนะทำรังตามฝั่งแม่น้ำลำคลองหรือเนินดิน โดยการใช้ปากและก็เล็บขุดดินให้เป็นโพรงนะไข่เขาจะมีสีขาวในแต่ละรังมีไข่ประมาณ สี่ถึงหก ฟอง ระยะฟักไข่เนี่ยประมาณครึ่งเดือนนะ สิบหกถึงสิบเจ็ด วัน นกตัวผู้กับตัวเมียนะก็ช่วยกันเลี้ยงลูกนะ อาหารก็จะเป็นพวกแมลงสัตว์ขนาดเล็กต่างๆนะ ปลาในลำคลองมั่งนะ กระเต็นอกขาวที่บ้านเนี่ยนะมายืนมองปลาหางนกยูงในบ่อที่แม่เลี้ยงประจำนะ บางทีเนี่ยมาดูที่อ้าวเหลือนิดเดียวแล้วนะ ก็ต้องคอยดูแล้วก็ แอบแอบมาเติมบ้างเอาปลูกบัวให้มันบางๆมั่งนะ บางทีอาหารหมดเนี่ยแม้แต่ลูกจิ้งจกจิ้งเหลนตัวเล็กๆนี่นะนกกระเต็นก็คาบคาบมากินได้นะ นะหนอนแมลงนี่กินหมดอะความสามารถพิเศษเพราะว่าบางทีเขาคาบปลานะได้ครั้งละ สองถึงสาม ตัวเพราะปากเขายาว นะ สถานภาพของนกกระเต็นเนี่ยเขา ไม่ใช่ว่าโสดหรือแต่งงานแล้วนะสถานภาพนี่คือเป็นนกประจำถิ่นไม่ใช่นกอพยพเพราะว่าการแบ่งประเภทของนกเนี่ยนะก็จะใหญ่ๆก็คือนกประเภทนกประจำถิ่น นะแล้วก็นกอพยพที่หนี ลักษณะอากาศที่เขาไม่ชอบ บินมาหลบนะอย่างเช่นในฤดูหนาวเนี่ย นะก็จะมีนกอพยพมาในเขตหนาวมาทางเขตอบอุ่นเยอะนะ นกกระเต็นเนี่ยเป็นนกประจำถิ่นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะห้ามล่าห้ามฆ่าหรือจับเอามาซื้อขายผิดกฎหมายนะคะ นี้ก็เป็นนกกระเต็น อกขาว นะพาพวกเรามาดู ว่าที่สวนเราก็มีนกสวยๆเยอะ นะนี่เป็นหนึ่งในหลายๆชนิดที่อยู่ในสวนนะคะ นะครั้งนี้เราก็มาแนะนำนกกระเต็นให้ทุกคนรู้จักเป็นนกกระเต็นอกขาว นะครั้งต่อไป แม่จะนำอะไรมานำเสนอนี่ก็ถ้าสนใจก็โปรดติดตามนะคะ บังคับให้ดูเลยแม่จะเอาอะไรมาดู <laughs> มาให้ดูนะครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในการดู นะแล้วก็มีความสุขปลอดโรคปลอดภัย นะปลอดจากภัยร้ายทั้งปวงนะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเราจะได้มาพบกันอีก นะ ครั้งนี้ สวัสดีค่ะ